มีป้ายต่อท้ายชื่อได้อิโมจิสุดเจ๋ง แถมยังได้ดูโพสต์หรือว่ารูปภาพสุดพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้น รออะไรกันล่ะครับ สมัครเลยที่ปุ่มสีน้ำเงินข้างๆกับปุ่มติดตาม เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สู่ The Sims สี่ part ที่ ห้า นะครับผม เฮ้ย วันนี้ปิดตู้เย็นเบาจังแหม <laughs> วันนี้เป็นวันแรกนะครับของเอ่อฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับผม ก็บรรยากาศอุ่นๆครับ มีโอกาสที่จะฝนตกอะไรประมาณนี้ บ้า แล้วก็ mac and cheese ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม คุณมาร์ค ยิ้มป่ะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มันยิ้มว่ะ ไม่เคยเห็น moment แบบนี้มาก่อน เอาซิดนีย์ไปทำงานซะละ <laughs> อยู่บ้านยังไม่ทันไร โอเค ไม่เป็นไร เหลือคุณมาร์ค เอ่อ มาร์ค มา มาดูที่สวนหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ย อยู่ดีมันก็ไม่โต หรือว่ามันหมดอายุไขแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> เฮ้ย แครอทเก็บเกี่ยวได้หรือเปล่า Harvest all มาเลยมาร์ค เออ เก็บเกี่ยวมาให้หมด เก็บเกี่ยวมาให้หมด เก็บมาแล้วก็ได้แครอทเพิ่ม ก็ปลูกเพิ่มไปได้ปะวะ อ่ะ ปลูกไปเถอะ <laughs> เฮ้ย มาร์คมาปลูกแครอทก่อน เฮ้ย มันเอาไปกินได้ด้วยคุณผู้ชม เอาว่ะ ก็เก็บไปกินซะหน่อย ไม่น่าเป็นไร ป <laughs> ลูกแค่สี่ต้นพอ ที่เหลือเก็บกินนะครับ ใส่ตู้เย็นน่าจะ ได้ เฮ้ย ฝนตก เหมาะมากแก่การปลูกต้นนี้ ต้นอะไรนะลืมชื่อเฉย นี่แหละ มันคือต้นนี้ bluebell bluebell เออ ใช่ใช่ มึงปลูกพืชจนตัวเหม็น <laughs> ไปอาบน้ำด่วน เฮ้ย ซิดนีย์กลับมาแล้ว เฮ้ย ใครมาหาหน้าบ้าน ต้อนรับเขาหน่อยสิ Friendly Introduction Hello ฉันง่วงเหลือเกิน ทำงานมันเหนื่อย เฮ้ย มึงอย่ามาง่วงต่อหน้ากูนะ อีนี่ นี่มันหน้าบ้าน หน้าบ้านกูนี่หว่า มึงไปไกลไป ไปไปไป เออ <laughs> มาตะคอกใส่หน้าบ้านกู ไอ้นี่ เฮ้ย มาร์ค ทำอะไรเสร็จแล้วก็มาวาดรูปเถอะ นี่คือ วิธีหากินของเราเลย วาดรูป วาดรูปอะไรดีวะ pop art painting ร้อยหนึ่งไปเลย ถามจริง นี่มึงวาดรูปอย่างกับเด็กอนุบาล <laughs> แต่ไม่เป็นไร มันก็คือศิลปะแขนงหนึ่งนะครับผม อ่ะ เล็งเล็งเล็ง อยากเห็นนะครับว่าภาพเต็มมันจะออกเป็นหน้าตายังไง มันจะต้องสวยงามมากๆ ผมเชื่อในฝีมือของมาร์ค ฮะ แค่เนี้ย มึง <laughs> เดี๋ยว รูปอะไรของมึงเนี่ย โอ้แต่นั้นขายได้ราคาดีด้วย อ่ะ โอเค ยอมยอม อ่ะ วาดรูปต่อ เฮ้ยกำลังแบบว่า เฮ้ย แอป รูป abstract ว่ะ จัดไป เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่ต้องไปทำกับข้าว เดี๋ยวไฟไหม้อีก รอบนี้ให้ซิดนีย์ทำเถอะ เสิร์ฟดินเนอร์ครับ เอาเป็นรอบนี้ เอาเป็น grilled cheese แล้วกัน ไปซิดนีย์ มึงมาทำกับข้าวเลย อย่าให้มาร์คทำเด็ดขาด จาก part ที่แล้วนี่กลายเป็นมาร์คลายพราง ว้าว มาแล้วนะครับ โอ้ นี่เป็นเมนูเดียวกันกับที่มาร์คทำเมื่อ part ที่แล้ว แล้วก็เกิดไฟไหม้นะครับ <laughs> เรามาดูฝีมือของซิดนีย์ครับว่านางจะทำออกมาได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผม แม่ ดูหน้าตา อืม อ่ะ <laughs> คนเรามันต้องมีพลาดกันบ้างนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้พลิกเอ้ยโอ้ยปบ ปบมือเลยว่ะเดี๋ยวมึงทำแผ่นเดียวเนี่ยเหรอ อ้าว เดี๋ยว ในกระทะมีหนึ่งแผ่น แต่เทแล้วได้ โอ้โหได้ประมาณ เจ็ดแปด แผ่น อะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็อร่อยเฉย นี่ครับอืมหน้าตาของคน happy กับแซนด์วิช อืมอืม <laughs> อร่อยโคตร <laughs> อ่ะที่เหลือใส่ตู้เย็นไว้ครับเดี๋ยวรอให้คุณมาร์คเขามากิน วาดรูปเฮ้ยรูป abstract ว่ะ abstract จริงจังคุณผู้ชม เฮ้ย นี่มันสื่อถึง เอ่อความแบบว่า ดูสิครับสีฟ้าลาย abstract มันเหมือนเป็น splash ของของน้ำอะไรเงี้ยระหว่างน้ำ น้ำทองแล้วก็น้ำเปล่ามีสีเขียวปนอาจจะเป็นน้ำมูกนะครับเอาเดี๋ยวมึงยังวาดไม่เสร็จเลยไปไหนเนี่ยไปกินข้าว <laughs> โอเคโอเคเอามันเสร็จแล้วนี่นะ นี่คือวาดเสร็จแล้วคุณผู้ชม อ่ะขายร้อยเก้าสิบห้าก็ยังดีวะ มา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 จอยมาจอยกัน บอกเลยว่าแซนด์วิชนี้ตั้งใจทำมาก ดูสิอืม เอ้ยยิ้มว่ะเอ้ยอร่อย <laughs> เฮ้ยมัน happy แล้วว่ะ เฮ้ยผมไม่นึกว่ามาร์คจะมี moment นี้ ปกตินี่จะหัวร้อน เออผมเห็นมีคอมเมนต์บอกว่าเอออยากให้ผมแบบว่าลองเปลี่ยนชุดของตัวละครดูนะครับ <laughs> เออจริงมันก็น่าสนใจนะเพราะว่าตอนสร้างตัวละครก็ไม่ได้เลือกชุดอะไรเลยมามาดูซะหน่อยว่าในตู้เสื้อผ้านี้มีชุดอะไรน่าน่าลองบ้าง อ๋อมันก็คือกลับมาที่ที่หน้าแต่งตัว <laughs> โอเคกู get ละและนี่คือเสื้อผ้า ของฝั่งผู้ชายนะครับ เดี๋ยวดูซิมีอะไรที่จริงๆผมผมคิดว่าชุดม้าโอเคแล้วนะเปลี่ยนรองเท้าซะหน่อยก็ได้รองเท้ารู้สึกดูดูแจ๋นแหลน <laughs> ดูดูแป๊ดไปหน่อยเอารองเท้าที่มันแบบว่าดู simple simple แล้วก็เอ่อหล่อเหลาเอาการเป็นทางการนิดนึงอย่างเช่นนี่ จะบ้าเหรอ <laughs> ใครก็ใส่รองเท้าก็ตายออกจากบ้านเฮ้ยรองเท้าบูท เฮ้ย ดีเลยเป็นแบบว่าเป็น Chelsea boot ด้วยนี่รองรองเท้าบูทแบบนี้เขาเรียกว่า Chelsea boot นะครับรองเท้าแตะก็มาวะ ไม่เอาไม่เอาใส่ Chelsea boot นี่แหละดีละอันนี้เป็นชุดลำลองทั่วไปนะครับอันนี้เป็นชุดทางการว้าว ชุดทางการก็ ก็ดูดีแล้วนะ มีดูดีกว่านี้อีกเหรอ กางเกงไหมเปลี่ยนกางเกง น่าจะน่าจะโอเค เออ เป็นกางเกงสีดำครับ แล้วก็รองเท้า อ่ะ สีน้ำตาลก็ได้ โอ้ แล้วก็นี่ชุดนอน ชุดปาร์ตี้ปะชุดปาร์ตี้เหรอของมึงวะเนี่ย <laughs> ชุดปาร์ตี้มึงตลกมาก ไม่เอา เออ อันนี้ต้องเปลี่ยนด่วน ชุดปาร์ตี้มันต้องแบบหล่อๆสิวะ โอ้ย นี่ปาร์ตี้สไตล์ cyberpunk ว่ะ ไปตี้ทั้งทีอ่ะ ต้องแบบหล่อๆนิดนึง นี่มันต้องแบบใส่เสื้อแจ็คเก็ตไปเลย แล้วก็กางเกงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ กางเกงเกงยีนป่ะ เออ เกงยีน หรือว่านี้ดีวะ อันนี้ก็ดูดีนะ รองเท้านี่ต้องเปลี่ยนด่วน <laughs> ไม่ work แน่อย่างงี้ รองเท้าก็ใส่ Chelsea boot นี่แหละ คู่เดิมกับชุดลำลองเลย จะได้ไม่ต้องมีรองเท้ารกบ้าน ชุดว่ายน้ำ <laughs> ชุดว่ายน้ำว่ะ ชุดนี้ไหม <laughs> เออ ชุดนี้แหละ เสื้อกล้ามแบบว่าดูดีนิดนึง กางเกงว่ายน้ำว่ะ ว้าว อ่ะ เอางี้แล้วกัน กูจะไปว่ายน้ำที่ไหนก่อน <laughs> สระน้ำก็ไม่มี อันนี้เป็นชุดในวันอากาศร้อนๆนะครับ ก็ชุดนี้ก็โอเคนะ อันนี้ชุดอากาศหนาว โอ้ ไม่โอ ไม่โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนชุด เปลี่ยนเสื้อ เฮ้ย หล่อเลยชุดนี้ ชุดนอนไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้มั้ง จะใส่รองเท้านอนทำไมวะ เออ ตีนเปล่าไป มาครับ มารีวิวชุด อันนี้เป็นชุดลำลองนะครับ แล้วก็นี้ชุดทางการ ชุดกีฬาซึ่ง <laughs> ผมลืมเปลี่ยนชุดกีฬาหรอวะ เออ เปลี่ยนก็ได้ ชุดกีฬานะครับ เอาเป็นเสื้อ อัมเบอร์ เอาเป็นเสื้อฮูดดีกว่าเนี่ย เสื้อฮูดสี สี สีดำแล้วกัน รองเท้าก็ต้องเปลี่ยนครับ โอ้โห รองเท้าอะไรเนี่ย เออ นี่แล้วกัน ออกแนวแบบว่าเป็นรองเท้ายี่ห้อสามขีด แต่นี่มีสองขีด <laughs> มีรองเท้าสองขีด เปลี่ยนกางเกงชุดลำลองดีกว่า เพราะว่าผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบกางเกงขาดขาด <laughs> มันซักยากดูแลยากนะครับ ยิ่งซักยิ่งขาด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องใส่กางเกงขาดขาดอ่ะ เอาเป็นกางเกงสีดำแบบนี้ เปลี่ยนสี เอ่อ แจ็คเก็ตหน่อยไหม เป็นยังไงดี เออ เออ สีน้ำตาลว่ะ ดูเข้มขึ้นเยอะ นี่แหละครับ ชุดใหม่ของคุณมาร์ค ว่า เฮ้ย ถึงกับยิ้มเลยว่ะ อ่างล้างมืออย่างโสโครก <laughs> มาร์ค มึงฉี่เสร็จ มึงมาทำความสะอาดด้วย โอเค เฮ้ย แครอทมันออกอีกแล้ว เราได้ขายแครอทแล้วครับ sell all ไปเลย จัดไป เอ้า ซิดนีย์รู้สึกไม่สบายใจนะครับ กับที่นอน ที่นอนถูกๆนะครับ เอ้ย มึงใจเย็นดีโถ เดี๋ยวถ้าเราแบบว่าขยับขยายบ้าน เดี๋ยวเราต้องมีที่นอนที่ ที่ดีกว่านี้ เชื่อผม เอาเดี๋ยว หิมะตกเฉย It's snowing หิมะตกในฤดูใบไม้ร่วง ได้เหรอวะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่าก็ไม่เคยไปอาศัยอยู่เมืองนอก เออ มันอาจจะเป็นไปได้ เอาเป็นอะไรวะเนี่ย บอกว่าเกี่ยวกับ Air Conditioning นะครับผม อ๋อ อากาศหนาวไป <laughs> โอเค ทำให้มันอุ่นขึ้นสิครับ โอ้โห เรื่องแค่นี้ทำไมต้องให้กูกดสั่งวะเนี่ย เออ แค่นี้เอง เออ ของซิดนีย์ยังไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนชุดเลยนี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอ่อ ไว้ครั้งหน้าก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูชุดของซิดนีย์ part นี้ขอเปลี่ยนแค่ของคุณมาร์กก็พอ เฮ้ย มีคนมาส่งจดหมาย ถามจริง มันต้องเป็นจดหมาย ว่าแล้วเชียว ซิดนีย์มา มึงมาจ่ายบิล มึงไปไหนแล้ววะเนี่ย อ๋อ <laughs> อยู่นู่น โอ้ มึงมาคุยกับใครเนี่ย มามาซิดนีย์ มึงมาจ่ายชำระบิลดิ เอ่อ โอ้โห ห้าร้อยเก้า <laughs> อย่างแพง โอ้ my god ไปไปไป จ่ายไปจ้าห้าร้อยเก้า โอ้โห บ้า ไหนลองหาหนังสือแบบว่า เอ๊ะหนังสืออย่างอื่นที่อ่านได้มีไหม นี่ไง กูอ่านหนังสือผิดเล่ม มันต้องอ่าน gardening โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เราซื้อเลเวลสองมาเลย เฮ้ย ไอ้ common upgrade part นี่มันเอาขายก็ได้ว่ะคุณผู้ชม ได้ตั้งเจ็ดสิบ เฮ้ย ดีเลย ได้แล้ววะเนี่ย ได้ starter fruit มา <laughs> ให้กูปลูกอีกแล้ว โอเค โอ้โห ได้กล้วยมา ใช่ไหมเนี่ย กล้วย แล้วก็อันนี้เป็นองุ่นนะครับ อันนี้แอปเปิล กูจะไปปลูกตรงไหนวะ <laughs> ผมว่าผมซื้อหนังสือมาผิดเล่มแน่เลยวะเพราะว่าไอ้หลอดเขียวๆมันไม่ขึ้น <laughs> ผมต้องซื้อมาผิดเล่มชัวร์เอาใหม่เอาใหม่แป๊บ เฮ้ย โอ้ มาร์ค มาร์คกลับมาแล้ว ว้าว เยี่ยมยอด ผมไม่แน่ใจว่าต้องซื้อเลเวลสามเลยหรือเปล่า อ่ะ ลองซื้อมาครับ ซื้อเลเวลสามมา อ่านเวลสามดู ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เอ้าไม่ขึ้นอยู่ดีวะทำไมวะ หรือว่าผมต้องอ่าน อ่านเลเวลหนึ่งวะ อ่ะ กูซื้อมาหมดเลย <laughs> ซื้อมาสามเล่มเลยทีนี้ นี่ไง มันต้องอ่าน <laughs> หนังสือเลเวลหนึ่ง กูซื้อผิดไปสองเล่ม โอ้ my god ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ สองพันหกร้อย แล้วว่ะคุณผู้ชม คิดว่าไงอ่ะ ดูดิ แม่เรามีตังค์ซื้อของแล้วซะหน่อยซะหน่อย <laughs> ต้องหาซื้ออะไรมาเยียวยา ซิดนีย์บอกว่าเตียงไม่ค่อยไม่ค่อยดีใช่ไหม ได้ กูเปลี่ยนเตียงให้ คือของเดิมนะครับ คืออันนี้ Energy อยู่ที่สี่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ งั้นเราก็ถ้าเราอัปเกรดมาเป็นอันนี้ไหมเนี่ย Teen Dream Single <laughs> ชื่อเตียงอะไรวะ <laughs> เออ อัปเกรดมาหนึ่งขั้นก็ได้ สามร้อยสามสิบ ถือว่าเป็นของรางวัลให้เลือกสีปั๊บ สีมีแค่สามสีอะ <laughs> โอเค สีอะไรดีอะสีเขียวก็ได้อะจะได้เข้ากับสีห้อง โอเคครับ เอ่อ วางไป แล้วผมก็จะมาตกแต่งห้องครัวให้มันดูดียิ่งขึ้น โดยการเพิ่มเคาน์เตอร์เข้าไป แล้วก็อะไรดีวะ <laughs> ห้องครัวมันควรจะมีอะไรบ้างวะ เออ เอาไมโครเวฟไหมล่ะ จะได้แบบว่าเวฟของกินได้ง่ายๆ อ่ะ ให้ไมโครเวฟหนึ่งตู้ แล้วก็เพิ่มถังขยะให้ตรงนี้ถังหนึ่งถ้วน นี่โอ้ย แล้วก็ผมจะมาตกแต่งห้องน้ำในแบบฉบับที่ผมทำไว้ตั้งแต่แรก <laughs> น่าเสียดายมากที่มันต้องโดนขายไปนะครับ นี่ห้องน้ำจำได้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้กระจก แล้วก็มีราวแขวนผ้า นี่แหละครับผม แล้วมันมีอะไรอีกวะ จำไม่ได้แล้วอะน่าจะมีแค่นี้นะ เออ นี่แหละห้องน้ำ ส่วนห้องนั่งเล่นนะครับ เราควรจะมีดอกไม้ต้นไม้บนโต๊ะนิดหนึ่งเพื่อความสวยงาม เฮ้ย นี่ได้ นี่ได้ เออ คือปณิธานของมาร์กอะอยากเป็นเจ้าของผลงานศิลปะทั้งหมด สิบห้า ชิ้นใช่ไหม กำลังคิดว่าอยากจะซื้อรูปภาพ เออ รูปภาพ art art <laughs> ให้มาร์กสักรูปหนึ่ง อันไหนดีวะ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ดูดี อันนี้ดูดี เอาปะล่ะ เออ เดี๋ยว สองร้อยเลยเหรอ <laughs> รูปเมื่อกี้ สองร้อยเหรียญ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว เออ ซื้อมามากพอละ แล้วก็ เอ้า ไม่เห็นขึ้นเลย เนี่ย สิบห้า piece of art อะ เนี่ย can be purchased in building mode เอ้า กูซื้อผิดเหรอ หรือหรือมันอาจจะไม่ใช่รูปภาพ มันอาจจะเป็นรูปปั้นหรือเปล่า อ่ะ ไม่รู้แล้ววะ <laughs> พอละ ขี้เกียจซื้อใหม่ เอ้า นี่ไงขึ้นแล้ว เอ้ย แสดงว่าได้ หนึ่งรูปก็ถือว่าโอเค อ่ะ มา มา มาชื่นชมของใหม่ซะหน่อย at my <laughs> at my new position อ่า ว้าว สวยงามยิ่งนัก เออ ผมก็นึกว่าผมลืมอะไรในห้องครัว ผมลืมซิงค์ล้างจานเว้ย แป๊บหนึ่งนะ ซื้อซิงค์ก่อน เออ แค่นี้เองคุณผู้ชม นี่มีซิงค์แล้ว เอ้า ซิดนีย์ไปทำงานแล้วคุณผู้ชม ทำไมมันทำงานเร็วจัง เจ็ดโมงเช้า <laughs> ทำไมมันเปลี่ยน เปลี่ยนกะเลยหรือไงวะ จำไม่ได้ โอเค เหลือแต่มาร์กนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไปทำงานเหมือนกันตอนเก้าโมง เอาแล้วว่ะ เราต้องรีบ เราต้องรีบเก็บเกี่ยว <laughs> เก็บเกี่ยว เฮ้ย แมลงวันตอม ไม่ ไม่ได้นะ เร็วมาร์ค รีบกินข้าว เร็วๆๆเหลือเวลาไม่ถึงชั่วโมงในการที่จะไปทำงาน ไม่นะ เย่ซิดดี้กลับมาแล้ว ใส่ชุดอะไรวะ <laughs> นี่คือชุดทำงานเหรอ โอเค มา มา มาขายพืชสวน นี่ครับ พอว่างก็มาอ่านหนังสือต่อ เพื่อเรียนรู้ skill gardening เฮ้ยมาร์กกลับมาแล้วแล้วก็ <laughs> ทำไมมันไม่ชอบงานนี้วะไม่เข้าใจหรือจริงๆแล้วมาร์กมันไม่เหมาะกับการทำงานแบบนี้วะงานศิลปะ แต่มันก็อยากเป็นเจ้าของผลงานศิลปะ แต่มันอาจจะไม่ชอบทำเองอะไรเงี้ยเหรอ งงวะเราลองมาดูงานอื่นไหมที่แบบว่า มาร์กน่าจะชอบฟรีแลนซ์ไหมฟรีแลนซ์หรือว่าจะลองไปเป็น entertainer ไหม น่าสนใจนะเออผมว่าลองเป็น entertainer ดีกว่าเพราะว่าไอ้มาร์กมันขี้ขี้หงุดหงิดง่ายมากแบบไม่รู้เหมือนกันวะ <laughs> มันต้องการอะไรที่มันมา entertain ตลอดเวลากลับบ้านมาก็ต้องเล่นเกมผมว่า ลองทำงานแบบว่าสาย entertain น่าจะน่าจะ พอไหวอยู่มั้งฮะแล้วก็ก็ต้องไปลาออกจากไอ้งานเดิมถูกไหมเฮ้ยมาร์คมึงมีงานใหม่แล้วมาแบบว่ามาลองเขียนนี่เขียนโจ๊กเร็ว write joke นี่ครับตอนนี้คุณมาร์คกำลังฝึกการเขียนโจ๊กอยู่นะครับสะกดตามนะครับสระโอจอจานเอ่อไม้เจ็ดนะครับกอไก่เฮ้ยซินนี่ทำกับข้าวอะไรวะ เฮ้ยแซลมอนเหรอ ถามจริงอ้าวทำไมมันเป็นงั้นอ่ะ เฮ้ย อะไรวะทาโก้เหรอ ทาโก้ชัวร์อ๋อเป็นทาโก้ปลานะครับทาโก้แซลมอนอีซิดนีย์มึงจะยืนอ่านหนังสือทำไมวะเนี่ย เก้าอี้ก็มีไม่นั่งโซฟากูสาซื้อให้ก็ไม่ใช้โอ้ตายแล้วเอาไปไหนอะไปนอนแล้วเหรอ นอนไวจังอีกแป๊บหนึ่งไม่ได้เหรอจะเต็มแล้วอะนะนะเออนะอีกนิดเดียวอย่าอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อ <laughs> นิดเดียวเอง
Bombzoid.
เออนั่นแหละไปนอนได้ ไปไปสลีป มาร์คมึงก็ด้วยมึงไปนอนอ่ะตื่นครับทุกคนตื่นตื่นเช้าแล้วนะครับผมวันนี้มีงานลอตเตอรี่ด้วยไม่รู้คือที่ไหน เฮ้ยเอาว่ะมาร์คทำอาหารอีกแล้ว <laughs> รอบนี้ต้องมาลุ้นว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าอึด เมนูเดิมเลย ชึบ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 เออ สู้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 รอบนี้เอ้ยเป็นกำลังใจอย่านะอย่านะอย่าไฟไหม้เด็ดขาด เฮ้ย ตกใจ ปึ๊บ เออยอดเยี่ยมเฮ้ย นั่นแหละครับคุณมาร์คมันต้องอย่างนี้อ่ะชิมชิมชิม เฮ้ย หน้านิ่งเชียว <laughs> ออกจะอร่อย เอองวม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  เฮ้ยซิดนีย์กลับมาแล้วยืนขำหน้าบ้านคนเดียวนะครับประหลาดมากอีนี่เฮ้ยซิดนีย์นี่ได้โปรโมทรัวๆเลยวะ <laughs> ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วก็ไม่รู้หาซิดนีย์มึงมาทำอาหารกลางวันหน่อยสิ บี ที แอล นี่น่าจะเป็นเหมือนเหมือนแซนด์วิชไหม น่าจะใช่นะอ่า นี่ฝีมือฝีมือเจ๊เจ๊ซิดนีย์นะครับผม อื ขำอะไรวะ เอ้า อยู่ดีก็หยุดขำ แล้วก็สับต่ออะไรวะ โอ้โอ้ระวังระวัง มันอ้วนขึ้นมากเลยวะ <laughs> จากเดิม part แรกอะไม่ได้แล้วต้องหาเวลาออกกำลังกายซิดนี่ ไม่ได้ไม่ได้ จะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ หาซื้อเครื่องออกกำลังกายแป๊บ มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ โอ้โห อย่างแพงพันห้ากูมีพันเจ็ดเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อ ตรงนี้มันบอกว่าต้องซื้อ lottery ticket จากคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเหมือนเอาไป ชิงลอตเตอรี่นั่นแหละ <laughs> เอาไปชิงรางวัลนะครับ เอ้ย น่าสนใจว่ะ ไหนโทรศัพท์เอามาสิ ซื้อ lottery ticket หนึ่งร้อยเหรียญ โอ้โหทำไมแพงจังอะ แต่ไม่เป็นไร ลองเสี่ยงดู อ่ะ กินให้เสร็จก่อน แล้วเราไปเสี่ยงดวงกัน เอาว่ะล้างจานด้วยทีนี้ มี sink แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ มาครับ ซื้อลอตเตอรี่เข้าไป ปัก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 เอ้ย มากลับบ้านมาพอดีเลย ซื้อลอตเตอรี่ด่วน <laughs> ซื้อคนละร้อยไม่น่ามีปัญหาอะไร จัดไป เดี๋ยวมึงเข้าไปซื้อในบ้านก็ได้ <laughs> มึงซื้อฝนก็ตกอะไรวะ เย้โอเค เรียบร้อย อ่ะ ไปอาบน้ำซะ เฮ้ย ได้เวลาเก็บเกี่ยวอีกแล้วคุณผู้ชม sell all ไป ทำไมต้นที่เหลือไม่ขึ้นเลยวะ ผมไม่เข้าใจเลย <laughs> ไม่แน่ผมอาจจะปลูกผิดพลาด มีมีคุยกับต้นไม้ก็ได้ด้วย <laughs> choice อะไรของมึงวะเนี่ย ลองคุยกับต้นไม้ เอ้ย evolve evolve คืออะไรอะ ลอง evolve ดู ฮะ คืออะไรวะ ก็คือ evolve มันประมาณว่าวิวัฒนาการ แล้วเรา evolve แล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่แน่ใจ ทำไมวางหนังสือเรี่ยราดแบบนี้ล่ะ โอ้ไม่ได้แล้ว ต้องซื้อชั้นหนังสือด่วน <laughs> ทำไมซื้อหลายอย่างจัง เฮ้ย ชั้นอันนี้น่ารัก เออ เอาชั้นนี้ดีกว่าคุณผู้ชม แป๊บ เฮ้ย มันขยับไม่ได้แล้วอะได้แค่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ได้ สรุปนี่เราถูกลอตเตอรี่หรือยังวะ <laughs> ผมงงมากเลยว่ะว่ามันมันเมื่อไหร่มันจะถูก หรือเมื่อไหร่มันจะไม่ถูก นี่ไง ผู้ถูกรางวัลมาละเอ่อสมาธาแกรส <laughs> สรุปกูไม่ถูกนะครับ อย่างซวย <sighs> เดี๋ยวมึงยังไม่ไปทำงานอีกเหรอ นี่มันกี่โมงเนี่ยสิบโมง มึงต้องทำงานเจ็ดโมงอีซิดนี่มึง โอ้โห มึงโดนด่าชัวร์มาร์คมึงก็ด้วยเนี่ย ต้องไปทำงานเก้าโมงนี่มันสิบโมงกว่าแล้ว อะไรวะทำไมวันนี้แต่ละคนอย่างวะนี่ เย่มาร์คกลับมาแล้วพร้อมกับ อู้ เห็นไหมครับว่าถ้าเราเลือกงานได้เหมาะกับเขา เขาก็จะมีความสุขแล้วก็ happy กลับมาบ้าน แม่มันต้องอย่างนี้สิครับคุณมาร์ค งานสาย entertain เหมาะกับนายแล้ว เอ้า คอมพัง นี่อย่างวะ มาร์ค <laughs> เดี๋ยวก็ว่าทำไมไม่มาเล่นคอมต่อ อ่ะมาลองซ่อมคอมดู แม่ซ่อมคอมแล้วเนียนไปอ่านหนังสือเฉยเลย เอาครับ จังหวะนี้คุณมาร์คเขาจะซ่อมคอมได้หรือไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคุณมาร์คแล้ว เอาครับ จะเกิดอะไรขึ้น จังหวะนี้ต้องเร่งเวลา ต้องเร่งเวลา ฮึบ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 มันต้องซ่อมได้ เฮ้ย ถามจริง ว้าว ปรบมือให้อีกรอบ แม่สุดยอดจริงคุณมาร์ค เอาละครับวันนี้ต้องขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนสำหรับ The Sims สี่ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่ออีกที part หน้านะครับ อย่าลืมตรวจสอบสิ่งของเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายครับ